สวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights นะฮะวันนี้อยู่กับ Arena EP ห้าสิบ แล้วนะครับ โอ้ก็อยู่กันมาถึง EP ห้าสิบ แล้วยังไงขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะซีรีส์ Arena เนี่ยเหนียวแน่นมากๆนะฮะรวมถึง stream สด Arena ต่างๆนะครับ ก็กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับการฉลองพี่สไปซ์สี่สิบว่ะ หลังจากคลิปก่อนนะฮะ Arena สี่สิบเก้าเนี่ยเราฉลองแทโอสามสิบแปดนะฮะสไปซ์สี่สิบพี่ก็มานะฮะหลังจากจบ stream แล้วเราซื้อคอร์สให้เขานะครับ ยอมตัดใจไม่เก็บรอชุดโกเซนนะ แต่แบบชุดครบรอบหนึ่งปีนะ แต่เราจัดให้สไปซ์เลยนะ ซึ่งเนี่ยผมเพิ่งเปิดได้เมื่อเช้านะฮะ แต้มเลยเหลือศูนย์นะ ผมเปิดได้สไปซ์พอดีเว้ยสี่สิบเลยนะฮะ เรียกว่าฉลองให้พี่เขาเต็มๆนะครับ คลิปนี้ก็อุทิศแก่พี่เขาหนึ่ง อี พี แล้วกันนะฮะ ก็อุทิศดูแล้วแม่งไม่ดีเลยว่ะคำว่าอุทิศนะฮะ ก็ตอนนี้เป็น Arena นะฮะ อยู่ที่วันอังคารนะ ตอนนี้สี่เป็นสามเก้าสิบนะครับ win rate เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์แพ้ไปแมตช์หนึ่งครับ โอ้เสียหน้ากะว่าอัดคลิปนี่กะว่า win มาสวยๆนะ ไปแพ้รอบหนึ่งนะ ประมาณแพ้แมตช์ที่สี่สิบพอดีหรือเปล่านะฮะสี่สิบเอ็ดแพ้แมตช์ที่สี่สิบเอ็ดนะฮะ ก็วันนี้ผมยังอยู่กับแผนสามสองเหมือนเดิมนะ อ่า skill ที่ใช้นะครับ ดูกันง่ายๆเลยนะ ผมคนบ้าบุกนะ ไม่ต้องมาเซตอะไรให้มันยุ่งยากนะครับ ของอัปเดตเพิ่มเติมก็ยังไม่มีนะครับ เป็น speed แล้วก็เลื่อนๆเหมือนเดิมนะครับ ของยังเป็นเซตเดิมนะครับ ดูตามอัธยาศัยนะครับ รูดี้นี่แอบเป็น speed ยี่สิบเจ็ดยัดไส้หนึ่งอันนะครับ เกาะยังไม่บวกอันนึง อันนี้ก็เกาะกากนะฮะ คือผมมีแผนอาจจะเอารูดี้ออกนั่นเองนะฮะ ตอนได้ลินนะฮะ ซึ่งรอจากกิจกรรมแล้วก็กระดานนั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยยังไม่ทำรูดี้ต่อนั่นเองนะฮะ ไอรีนะครับเป็น speed สองนะครับ บล็อกกากนะฮะ ไม่ต้องแก้นะฮะเกาะมังกร top นะครับ gem ตามนี้นะฮะ แล้วก็ประดับตามนี้นะครับ แพโอครับ พระเอกของเราคลิปก่อนนะ อ่า ได้เวลาเปลี่ยนพระเอกแล้วนะครับ ก็ยังไม่ได้บวกนะ ก่อนนี้น่าจะ top นะฮะ เคาน์เตอร์นะฮะ แล้วก็เป็นอัมพาตหกดาวนะครับ เป็นหกดาวอันเดียวที่ผมมีห้าดาวผมยังไม่มีเลยอะ่ะ คือบางคนสังเกตว่าทำไมผมขึ้นไปไม่ได้ตามที่ควรจะเป็นนะฮะ ประดับห้าดาวผมยังไม่มีเลยสถานะ มีแต่ตาบอดนะฮะ ความรักทำให้คนตาบอดนะฮะ ผมคงมีความรักเยอะเกินไปนะครับ เดี๋ยวให้ดูประดับกันนิดนึงนะฮะ แอบอู้นิดนึงนะ เนี่ยบอร์ดหกดาวสองอันคืออะไร ดูเลือดห้าดาวหรอ damage หรอ พวกนี้สี่ดาวนะครับ บางอันก็ขายทิ้งไปแล้วนะ ก็จัดไปสิบแมตช์นะฮะ ตามสไตล์เคมเจนะฮะ มาดูกันครับว่า อี พี นี้เนี่ย พี่สไปซ์จะโชว์ผลงานสมราคาเวลสี่สิบไหมนะ มาดูกันครับ แหมพูดไปจะเลอไป กันแทบตาย เจอคุณลิชลิชคู Licious Cool นะฮะ ไทโอเปิดก่อนตามระเบียบแสดงว่าลินของไม่แน่นนะฮะถ้าลินของเต็มลินจะแซงนะครับ โอ้ speed เราก็เยอะกว่าแน่นอนนะฮะทีมเจฟดี้ เอาดี้ไว้ข้างหลังนะเออ เอาสิโอ้โหพี่สไปทุบบอกผมเจ็บได้นี่ไงโชว์ จับไปไม่โดนเจฟนะฮะเลยยังไม่โดนสะท้อนนะครับแต่โดนเป่า โอเคไม่เป็นไรสีทนได้ฮะแต่เอสจะทนไม่ได้แล้วฮะ เคลียร์ตุ้มไปนั่นนะฮะโดนเจฟสะท้อนตาย โอ้โหเดี๋ยวไอรีนก็โดนสะท้อนอีกรอบ ยังฮะมี buff ของทางด้านตุ้มอยู่นะ โอ้ยแต่มาสวยฮะ จบแล้วไม่มีก๊อกสองนะฮะเคลียร์เจฟได้จบฮะ เอาไทโอไล่ฟันนะฮะ อันเดนมาไล่ฟันเลยฮะ พี่สไปซ์บอกผมขอเสียสละชีพเพื่อชาติโอ้ยังไม่ตายด้วย สุดยอด คงไม่ได้ใส่โกเซนแล้วนะชุดทองอ่ะ คงเป็นชุดนี้แล้วฮะสำหรับสไปซ์นะใครที่ดู stream สดล่าสุดก็ คงจะเข้าใจทำไมต้องได้ชุดนี้แต่ใดมานะฮะ ลองไปหาดูย้อนหลังกันนะครับ เออเรียบร้อย หนึ่งศูนย์ชิวๆ ขอสักวันนี้คือมันยังขึ้นไม่สูงมากนะครับแต่ระดับนี้ก็มีคนเก่งปนๆอยู่นะดังนั้นผมขอสัก หกถึงเจ็ด win นะฮะ ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ เจอคุณแรฮันเตอร์นะครับแหมตามล่าของหายากนะฮะ ลินอีกแล้วลินไปเจฟดีเอสนะฮะ speed รวมหน้าช้ากว่าเรานะฮะแต่ของดิน awake แล้วแน่นอน นะฮะดูจากการเปิดนะครับ กลางโลกไปกลางโลกกลับ แถมหนึ่งทีแถมสองที แถมเหมือนไม่แถม จิ้มไปเคลียร์ไปก่อนนะ ลินมาแล้วยา โอเคท่านี้โอเค หลอนลูกดี ช็อตลูดี้ไปแน่นอนครับติดไหม ไม่ติดนะฮะเร่ง turn สไปไปแล้วนะ มาอีกแล้วโดนสองท่าน่าจะไม่รอดนะพี่ไป พี่ไปบอกสีทนได้ แต่คนอื่นจะทนไม่ได้แล้ว แข็งไปเอ็กเปล่า แข็งไปเอ็กทุบแตกปักโอ้ไม่ตาย โอ้ไปเขาตีกลับฮะ ไปเรายังทนได้ครับ บอกนี่ไงของจริงไปอยู่นี่ ไปอยู่นี่ โอ้แต่แทโอผมนี่ โดนแช่อยู่ครับ เราก็เรียบร้อยฮะโดนลุยจิม ให้มันได้งี้สิจ้า โอ้โหเรียบร้อยเลย จี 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 ไม่เป็นไรไม่โดนสามเหรียญนะ เพราะว่าเขาตายตัวแล้ว เสียงมันเบาไปนิดนึงป่ะ ขอปรับให้นิดนึงนะ โอเค ไม่สะใจนะฮะ เปิดมาก็แพ้แล้วฮะหนึ่งรอบ เคลียร์หมดไม่ได้อยู่แล้วอะ คือที่ชุดไม่ฟูไม่เป็นไรฮะ ทนใช้ไปก่อน เพราะเดี๋ยวมีแผนเดาออกอยู่ ยืดเยื้อยาวนาน เนี่ยแหละ ฆ่าตัวตายก็ได้ โอ้ยังไม่ตาย นึกว่าจะฆ่าตัวตาย เรียบร้อย หนึ่งหนึ่งครับ มาฮะ ได้ลุ้นกันหน่อยฮะ ต้องอย่างนี้ฮะ ต้องเจอทีมแข็งบ้างนะ เจอคนจีนชื่อยาวๆประมาณ เจ็ดแปด ตัวอักษรนะฮะ อ่านไม่ออกนะ เรื่องของเรื่องนะฮะ ลินเปิดลินสามสิบครับ แต่ของน่าจะครบ เจอเจฟสามรอบแล้วว่ะวันนี้ อ้าว ไม่มีกันสถานะนี่หนู ไม่มีกันสถานะใช่ไหมโอ้แต่ลินไม่ติด สวยเลย เหลือลินกับเจฟล็อก สี่หนึ่งครับ ตัวอะไรไปหลังครับแทโอโอเคฮะ พอไหว พอไหว แต่จะโดนสี่ skill ติดๆเลยดิ skill ลินกับเจฟสลับกัน โดนเป็นชุดอ่ะ ท่าต่อไปโดนท่าลินครับ ถ้าลินไม่ติดสถานะ โดนท่าลินฮะเชิญหน้า โอ้ยแทโอขัดใจตายไปหนึ่งที แช่ลิน แช่ลิน แช่ลินติดเปล่า ติดครับ โอเค ยังล็อกไว้ได้ครับ skill เขาหมดตอนนี้ โอเค skill หมด เสร็จสิครับ ลินมาฉกตอนนี้ก็ไม่เป็นไรแล้วฮะ โอ้แต่เหลือลิงว่ะ ลิงบาน ลิงบานเลยอย่างนี้ ลิงทั้งแผ่นดิน แถวสวน มาวู้ มาวู้แล้ว ไอรีนบอกเจ๊ก็ไม่ไหวแล้วนะจ๊ะ เจสไหวไหม ยังไม่ตายฮะ ลิงยังไม่ตายอีกตัวหนึ่ง โหโดนบอด สวนไม่ได้แล้วโดนบอด ความหวังหมู่บ้าน ลูดี้ช่วยหน่อย ลูดี้ช่วยหน่อย โหจิ้มอย่างนี้ ติดตัวหรือเปล่า โอ้ยอย่าติดนะแทโออย่าติดนะ นั่นไง พูดไม่ติดแม่งติดทุกที โอ้มีสิทธิ์แพ้ฮะ มีสิทธิ์แพ้ถ้า turn หมดนะ ไม่แน่ใจเหลือ turn หนึ่งหรือหมดนะครับ อือหือ ออกอาวุธมาเป็นชุด มายืนหน้าเบาเลยอย่างนี้โหแย่ละ ต่อให้ลุกมา damage ก็อาจจะไม่พอนะ เพราะมันเบานะฮะ เบาลง ไม่พอฮะ turn หมดพร้อม stun ฮะ เรียบร้อย จี จี สไปไม่ช่วยอะไรเลย หนึ่งสองครับ บอกแล้ว
이거 완전 애송이 싸움 아니야?
ต้นคลิปพูดอะไรนะ ให้เกียรติสไปอะไรสักอย่าง แล้วมันดูเหมือนแบบ เหมือนไว้อะไรยังไงไม่รู้ มีแววจะเป็นไว้อะไรฮะ อย่างนี้ หนึ่งสองไปแล้วฮะ โอเคฮะ ตุ้มบังคับลบครับ ลบมาทุบ นี่พี่สไปบอกขอทำงานหน่อย เอาไปสามตัว ลินลิงเอาไปหมด โอ้ไม่โดนลิง ไม่โดนลิงโดนแล้ว เอามาสองตัวพอ อย่างนี้น่าจะอยู่ฮะ น่าจะเอาอยู่ เอาอยู่แน่นอน เอาอยู่ โอ้โห สามหมื่นกว่า โคตรแรง เหยื่อลม น้องหมีดามเอเชียเป็นเหยื่อลมไปแล้วครับ อ้าว โดนสวน ไส้ไหล กีพลังไม่ไหวแล้ว กีพลังไม่มีเร่งเธอนะ ยังไงก็แพ้อย่างงี้ เชฟเฮ้ยนี่ เอาไปชัวร์ เอาไปชัวร์ เอาไปสิบสถานะ เนี่ยดูดิยังลีลาไม่ยอมเชือด กลางโล่งกลางโล่อยู่นั่น แข็งแตกแล้วเอาฮะ ให้สู้บ้างฮะ จับแช่สักพักแล้วให้สู้บ้าง ชาร์จไปอ้าว แข็งเหมือนเดิมอีกรอบ เรียบร้อย ไปเรื่อยฮะ อย่างนี้ไปเรื่อย เรียบร้อยปิดฉาก พี เอส เสียบลินหนึ่งที สองที สามที ลินบอกเอาทำอะไรทำเถอะ ทำอะไรทำเถอะ ฉันยอมเธอละ นี่พี่ไปบอกขอปิดงาน เอาไปหมื่นสอง เรียบร้อย เหลือห้าตัว สอง เอ๊ะมันเป็นสองสองหรือมันเป็นโอเคสองสองนะ ผมกำลังเมานะฮะ แมตช์ห้าครับเจอคุณ X ซิบิต ซี ที อย่าให้อ่านอีกรอบให้เหมือนเดิมนะฮะ เปิดก่อนโอ้โหเข้า S เต็มเต็มสองดอก skill ด้วยไหมโอ้กลางโล่ว่ะ ลูดี้กลับมาขยันกลางโล่เหมือนเดิมแต่ไม่เป็นไรฮะบังคับเขาใช้ตุ้มเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยก็เหมือนฟรีคนละหนึ่ง skill ฮะไม่เสียหาย ตุ้มแข็งเรียบร้อยจิ้มตุ้มทำไม ไม่จิ้มลินอ่ะ เออเนี่ยอาทีนี้จิ้มลิน จิ้มเฉยๆไม่ skill นะ โอ้ไทโอสามแปดไม่เข้าฮะเพราะว่า boost damage ตายหมดแล้วฮะ หัวที่ลิง เอาไปเลยสามตัว โยมา ไม่ติดอยู่แล้วฮะอีสไปยังไม่ได้เร่งเทิร์นนะ เคลียร์แทโอลงให้เร็วครับแล้วจบแล้วฮะ เรียบร้อยลิงสกิดอีกทีหนึ่งก็ตายฮะอย่างนี้ โยมาสามตัวหน้าหรือเปล่า แทโอโดน เออลีลาอีกแล้ว ไม่เป็นไรฮะสองสามก็ได้ฮะ เอาหน้ามาหลังเอาหลังไปหน้าโอ้ชิบหาย ไปแทโอยังไม่ตายฮะอย่าเพิ่งประมาทฮะ แล้วเร่งแทโอเราแล้วครับ นั่นละฮะ เรียบร้อย ที่แทโอผมยังไม่เป็น undead นะเลยไม่เป็นไรนะเลือดมันน้อยจนนึกว่าเป็น undead ไปแล้ว ยังสาดไม่หยุด ยังไม่ยอมเหรอ เรียบร้อยเถอะ ยังฮะต้องสับลินก่อน สับลินนิดนึงสกิดลินก่อน โอเค เรียบร้อยรูดี้ปิดงาน สามสองครับเอาฮะกลับมาได้อีกแล้วครับทำไมชอบให้ผลงานบูบูก่อน แล้วค่อยกลับมาเนี่ย ไปต่อครับครึ่งทางแล้วฮะ ขออีกสามถึงสี่ win นะห้าแมตช์ที่เหลือนะ แพ้ได้อีกทีหนึ่งสองทีนะครับ ถ้าตาม mission เรานะ เปิดก่อนได้เปรียบ โอ้เลยตัวมันมันไม่ได้เปรียบอีตรงรูดี้เนี่ยแหละกลางมั้งดิ โอเคจิ้มโอเคจิ้มหรือกลางก็ได้ อย่างนี้เขามีโอกาสจะกลางอีกรอบนะ ไปเร่งเธอรีบที่รีบ damage พอไหม โอ้ยังไม่พอฮะ กลางโล่หนึ่งที กลางใช่ไหมแถมให้เลยเอา damage ไปด้วย โอ้โห เด้ง turn กลับฮะ โอเคฮะล้างกันสถานะไป เอาไปเลยรู้จักไหมสไปซ์สั่นสะเทือน ไฟแม่งแรงจริงบอกเลย กลางโล่อีกแล้ว หำเอ้ยหำเอ้ย กลางผิดจังหวะฮะรูดี้บางทีก็นะข้อเสียมันก็ต้องมีบ้างครับ สาดไปลิงตัวหลังตายไหม มีโอกาสครับเรียบร้อย ไปหมดแก๊งฮะ เหลือแทโอฮะอ้าวขึ้นมาโดนอัมพาตจบ รูดี้ข้อดีมาแล้วจิ้มฮะ โอ้ไม่ได้สามเหรียญนะขาดสี่วิ เจ้าเหรียญไปทำไมเนาะ สี่สองครับ สกอร์เริ่มดูดี เจอคุณ ไม่ชูเนี่ยไม่ชู ไม่ชู ไม่ใช่ชูไม่ใช่เจ้าชูอะไรอย่างงี้ก็ว่าไป เฮ้ยสาด skill หมู่ลิงตายทันทีเลยเนี่ย ลิงแม่งโดนไปสองฉับโอ้สามฉับโคตรรังแกลิง ผมมาเทพเจ้าลิงผม control ลิงได้ อย่ามาใช้ลิงกับผม กลางโล่ไปหนึ่งที กลางกลับอีกหนึ่งทีชุดนายมันเก่ามากเลยนะดี้ เราชุดใหม่เราชุดกิล ใหม่แล้วนะ ป๊าบ โยมาอีกแล้ว โยมาก็บล็อกครับแต่ไอรีนแม่งบางมากเลยวะเอามาไว้ boost damage ช่วงแรกครับเปิดจะได้สวยๆนะ เรียบร้อย เจมมาแล้ว โอเคยังไม่เหลือหนึ่ง รับได้ เคลียร์ลิงไป โอเคโอ้โหเจฟก็โดนไปด้วยโคตรแรงนั่น ตวัดกันแบบระยะเผาขนสามเหรียญ ห้าสองครับโอเคใจชื้นแล้วตอนนี้ น่าจะการันตีว่าวันนี้ไม่ fail นะ เปิดมาตอนแรกนี่หนึ่งสองนี่แอบโอ๊ยทำไมเด้งจัง ลืมอ่านชื่อนะครับ คุณดาชู ไอ เอ ซี โอ้ยเหนื่อยอ่านชื่อโดนเปิดก่อนว่าเพราะทีมเขาเล่นกี่พลังนะฮะ speed จะสูงนะ มีตัวถ่วง speed แค่เอ่อทางด้านเอสกับลิงนะฮะ มาครับ ช็อตอะเปล่าช็อตอะเปล่า ช็อตอะเปล่า baby ช็อตอะเปล่าช็อตอะเปล่า baby โหโดนสลับแผนแทโอ แทโอแทโอเร่งเขาก่อนสิเดี๋ยวโดนเขาเร่ง บินมาสองท่ารวดครับโอ้โหเอาดิ เอาดิ จัดเต็มจริงอ่ะ ไอรีนยังเหลือหนึ่งรอบ ลิงเหลือหน่อยนึง ยังไหวอยู่พี่ดี้บอกอดทนไว้ จิ้มเปล่ายังไม่จิ้มโอ้เร่ง turn ก่อนโอเคโคตรคุ้ม นี่โดนสองตัวเลย ยังไม่หมดเหลือ turn นึง กับลิงฮะ ปัญหาคือลิงฮะตอนนี้ โอ้ไอรีนยังทนได้บอกไม่ถึกนี่แกทนเลยอ่ะ โอ้แล้วจิ้มกี่พลัง จิ้มใครก็ได้จิ้มทาโอได้เปล่า เดี๋ยวมันเร่ง turn กลัว โอ้ยแล้วลูดี้ตายฮะซีดแล้วฮะ skill หมด สวนไปสวนไป ดึง cooldown ไป โอเคอย่างนี้มีสิทธิ์สวนลิงล่างหลักครับ แต่แทโอมันไม่ตายสักทีว่ะนี่ผมรอแทโอมันตายนะเนี่ย ไม่งั้นเดี๋ยวโดนเร่ง turn กลับครับมีสิทธิ์แพ้เหมือนกัน ลิงลิง skill มาโอ้ลิงไม่ skill อย่างนี้โดนเร่งเลยชิบหาย turn หมดปะเนี่ย turn หมดปะเนี่ย ยังฮะใครหมดก่อนโอ้คุ้มหมดก่อนเฉยเลย โอ้ยเร่งเขาก่อนนะเนี่ย แพ้สามครับเอาฮะห้าสามแล้ว อะไรว่าแน่นอนเริ่มไม่แน่นอนนะเจอชาวจีนอีกแล้วครับ ผมแมตช์เมื่อกี้เสียดายอ่ะแบบอะไรวะ อะไรวะ เจอทีมโป้ฮะโหเปิดแบบโหดมากแน่นอน นั่นไงเกลียดท่านี้สุดๆโคตรแรง อืมกินสไปร์ไปครึ่งหลอด แล้วใส่สไปร์มากันสถานะให้โป้ด้วยนะ อย่าออกสอง skill นะมึง โหโดนลบโล่ฮะโดนเร่งด้วย โดนเร่งสองรอบแล้ว เร่งแล้วเร่งอีก อืมแล้วเราเร่งซะเร็วโอเคเอาสถานะเขาออกก่อนนะ กันสถานะเขาล่วงนะโอเค มาแล้วสอง skill คือเขาเล่นสามสองมันจะไม่แรงเท่าสี่หนึ่งนะ ถ้าใครโดนเคยโดนโป้สี่สิบสี่หนึ่งจะรู้นะฮะ โอ้แล้วออกซะเร็วเร่ง turn งานงอกแล้ว late game สู้ไม่ได้ฮะอย่างเงี้ยฮะตัวเร่ง turn ไม่มีแล้วฮะ มีทางเดียวครับไอรีนต้องช็อตครับช็อตหมู่ฮะ โอ้โหแล้วโดนแถม อดช็อตหมู่ฮะ คือแช่ไป undead turn ไม่เดินอยู่ดีไง turn ก็ปกติอ๋อแต่เอามาพาดติดโอเค ยังเอาอยู่ยังเอาอยู่ ถ่วงเวลาไปยี่สิบหกวิ ยี่สิบหกวิไป แทโอก็ลุกมาแล้วฮะ แทโอเราแข็งใจไว้ คิวหมูกินเราไม่ได้หรอกไม่ได้แดกนะฮะเรียบร้อย อย่างนี้เรียบร้อยฮะ เพลงน้ำแข็งแตกเป็นสิบรอบ จูดี้เร่ง turn ตามระเบียบหนึ่งตัว เดี๋ยวต่อด้วยแทโอ จี จี ฮะ หกสาม สวยงามมาก โอเคฮะหกสามนี่เสมอตัวนะถ้าจะดีต้องเจ็ดสามนะครับ ตามเป้าตอนแรกนะ
빛의 기사 섬기는
ขอเจ็ด win ฮะ มาครับแมตช์สุดท้ายฮะมาดูกันครับ
자연의 섭리
เจอคุณซีอม ซีอมซีอม เป็นเจฟนะทีมเจฟเหมือนกันนะโหเจฟสอง boost นะแรงแน่นอน เร่ง turn ไปก่อนครับ อือ เซต skill ถึกนะดูก็รู้ คาดว่าเป็น skill ถึกนะครับ คือเวลาฝ่ายตรงข้าม set skill อะไรบางทีดูเราจะรู้เลยอะ ดู damage แล้วเราจะเข้าใจฮะ เพราะทีมผมสอง boost นะมันต้องเข้าแรงกว่านั้นนะ ไปครับ โอ้ไอรีนสละชีพเพื่อชาติไปหนึ่ง มาแล้วไอรีนเอสหายหมด ยังฮะแทโอมาแทโอฟาดดิ โอเคเคลียร์แทโอไปก่อนโอ้อย่างนี้ปลอดภัย ปลอดภัยหรือเปล่าถ้าไม่โดนช็อตหมู่ อืมยังยังยัง อย่า พูดถึงช็อตหมู่มันก็มาอะไรวะโอ้แต่ไม่ติดครับ ไม่ติดอย่างนี้ก็เรียบร้อยสิครับขยโยกเลยครับอย่างนี้เขาเรียกขยโยกขยโยกไป ไปขยโยกไป นี่ไงแต่โอมาจิ้มฟันเขี่ยรัวๆน่ายิงมาก็สวนไหมครับ เรียบร้อย ก็วันนี้จบไป Arena อี พี ห้าสิบนะฉลองพี่สไปซ์สี่สิบนะครับเจ็ดสามนะก็น่าจะประทับใจกันพอสมควรนะ ยังไงคลิปนี้ขอบคุณมากนะฮะสำหรับการติดตามนะครับขอบคุณที่อยู่กันมาถึง อี พี ห้าสิบแล้วนะสำหรับ Arena นะ เอ่อคอมเมนต์กันไว้หน่อยนะครับใครเคยดูสมมติมีห้าสิบ อี พี ใช่ป่ะ Arena ผมเนี่ย ใครดูมั่นใจว่า สามสิบถึงสี่สิบ อี พี ขึ้นไปนะหรือใครมั่นใจเป็นแฟนพันธุ์แท้ดูมาครบห้าสิบเลยกลับไปย้อนดูตั้งแต่ อี พี แรกเนี่ยแบบสุดยอดเลยนะฮะพิมพ์มาบอกกันไว้หน่อยนะฮะให้ชื่นใจครับไงฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับรวมถึงกดติดตามเพจนะครับแล้วก็ฝากบริการเติมเงินนะฮะเกม Seven Knights นะครับสามารถติดต่อได้ทางเพจโดยตรงนะฮะ inbox มาได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่กับ Arena อี พี หน้านะฮะรวมถึงการ stream สดเกมอื่นๆนะฮะเจอใหม่ครับผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ